เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ สวัสดีครับในวันที่ 21 เมษายนมาถึงแล้วครับ มาพบกับเช่นเดิมครับสถิติฮานอยนะครับฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษบนล่างนะครับเมื่อวานนี้ประสบผลสำเร็จนะครับฮานอยเด่นล่างนี่ยิ่งฮานอยเด่นล่างนี่เข้ามา 2 ตัวล่างตรงนี่2วันแล้วครับ สถิติโดยรวมเราตอนนี้ก็เป็น 9 งวดนะครับสูตรนี้นะครับ3ดาวนะครับอยู่กับเรามา 3 วัน วันนี้วันที่ 21 เมษายนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันครับเมื่อวานนี้เป็นยังไงเมื่อวานนี้เด่นบนเด่นล่างเข้ามานะครับเด่นบนเราก็ได้ สูตร เด่นบนนี่6ดาวครับนี่ครับจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผมทำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวอัดคลิปอีกคลิปหนึ่ง เด่นบน6ดาวนะครับมาเงียบๆแต่6ดาวไปแล้วนะครับ12งวดติดสถิติ เมื่อวานก็เข้ามานะครับเด่นบน เด่นล่างนี่เข้ามาสวยงามกว่าครับนี่คือเด่นล่างเมื่อวานนี้ เราขีดเส้นใต้ไป2ตัวเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเลขเด่นล่างเราแต่เมื่อวานนี้20 เมษายนเนี่ยมัน2ดาว8งวดนะครับ เราคำนวณได้815แล้วมาประกบคู่กับวินร้อยสูตรมันเลข8กับเลข5มันชนกัน2ตัวแค่นั้นเองครับเลข1ไม่ชนเพราะฉะนั้นเราก็เลข85เป็นคู่แรกแล้วผลการออกอะไรครับ25285นี่ครับ8558นี่ครับขีด2ตัวนี้ครับเป๊ะเลยครับแม่นยำพอสมควรสูตรนี้ใช้ได้ครับ สวยยิ่งไปก่อนนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ก่อนหน้านั้นก็เข้า2ตัวล่างตรงนะครับ21สูตรนี้นะฮะเมื่อวานซืนนะครับ2วันก่อน เราใช้สูตรยังไงเราใช้หลักร้อยเลข7นี่ครับไปบวก1ได้8 8บวก3 11ได้เลข1 1บวก4ได้5 8 1 5ออก2 5 2 8 5 8กับ5เข้ามาครับคู่นี้ครับคู่ที่ชนกับตัววินร้อยสูตรนะครับ20 เมษายน สวยงามครับคู่แรกเลยครับไม่ต้องดูก่อนเลยนะครับถ้าเน้นย้ำคู่แรกได้นี่ก็สวยงามนะครับ2ตัวล่างพิเศษ ก่อนหน้านั้นก็ใช้ย่อยครับก่อนหน้านั้น นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ จะให้ดูคลิปนี่ครับก่อนหน้านั้นนี่ครับ สถิติเขา นะครับ15 เมษายน7เข้า10ล่าง79 16 เมษายน2เข้าหน่วยล่าง82นะครับต่อมา17 เมษายน2เข้า10ล่าง29แล้วก็มา3เข้าหน่วยล่าง53แล้วก็มางวดที่19 เมษายนครับก่อนที่จะมาเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่สูตรต่อเนื่อง19 เมษายนเราคำนวณได้582นะครับ2เข้า10ล่าง21แล้วก็มาประจับคู่ครับกับเลขวินนะครับจะเห็นว่าพอจับคู่กับเลขวินเสร็จปั๊บ จะเห็นว่านี่ครับ21ตรงๆครับออก21 21ครับ19 เมษายนนี่เข้ามา2ตัวล่างตรง หลังจากนั้นไม่พอครับเมื่อวานนี้ก็ ประสบผลสำเร็จอีกแล้วครับเมื่อวานนี้คู่แรกเลยครับทีนี้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นคู่แรกเพื่อความมั่นใจ85ครับ85ก็เข้า85ชนกันกับเลขวิน สวยงามมากนี่นะครับสูตรนี้ ทีนี้เราก็มาดู วันนี้จะเป็นอย่างไรจะไปต่อเนื่องได้หรือเปล่า จะได้4ดาวไหมมาลุ้นกันครับผมชอบลุ้นดาวครับ9งวดติด21ครับก็21เมษายน2563นะครับ เราใช้หลักร้อยเช่นเดิมครับเลข2นะครับไปบวก1เป็นเลข3 3บวก3ได้6 6บวก4ได้10ใช้เลข0 3 6 0นี่แหละครับ เด่นล่างเราได้3ตัวแล้วนะครับ360 3ดาว9งวดนะครับ21เมษายน360ทีนี้เราก็ไปจับคู่กับเลขบินนะครับหรือว่าใครชอบเด่นประจำวันก็ลองไปจับคู่กับเด่นประจำวันดูเมื่อวานนี้ประจำวันนี้เข้ามาดีนะครับเลขวินเราก็ใช้ย่อยนะครับสำหรับเด่นล่างก็ยังคงสถิติดีอยู่ เรามาดูครับว่า376 4950 100สูตรนี้มายังไงไปดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยกันเลยครับ นี่ครับหน้าจอเต็มๆนะครับผมคำนวณสถิติโปรแกรมเรียบร้อยแล้วเด่น10ล่างนะครับ10หน่วยล่างก็คือ2ตัวล่างนะครับสถิติทั้งหมด100สูตรนะครับ คำนวณมาแล้วตัวเลขทั้งหมดจากทั้งหมด100สูตรครับเลข3ครับอันดับ1 80% นะครับเลข7อันดับ2 75% เลข6 4 9 5 0 1 2 8นี่น้อยสุดครับ 60% 60% นี่ก็หมายถึงว่า60สูตรมีเลข8นะครับ แต่ที่มากที่สุดก็คือนี่ครับ80สูตรมีเลข3เพราะฉะนั้นผมตัดมา7ตัวก็มี3 7 6 4 9 5 0 3 7 6 4 9 5 0โอเคนะครับ เอามาเป็นตัวจับคู่เฉยๆนะครับตัวเลขนี้เลขวินมันเยอะหน่อยแต่คือเราเลขเด่นมาจับคู่กับเลขวินนะครับมันก็ได้มีกี่ชุดเนี่ยนะครับที่เห็นกันนะครับทางซ้ายมือ3 6 6 3 6 3 0 6 0นะครับเป็นตัวหลักไปนะครับโดยเฉพาะเราก็เน้นเลข3กับเลข6เพราะมันชนกับเลขวิน เพราะฉะนั้นเรามาจับคู่กับวินก็เป็น3 3 3 7 3 6 3 4 3 9 3 5 3 0 6 3 6 7 6 6 6 4 6 9 6 5 6 0แล้วก็ลองคัดเฟ้นดูครับ นี่นะครับเรียบร้อยครับสำหรับเด่นล่าง ฮานอยพิเศษนะครับ21 เมษายน 2563 สถิติ9งวดติดนะครับอยู่กับเรามา3งวดแล้ว3ดาว หลักร้อยครับบวก1 3 4คงที่ได้เป็นเลขตามนี้ครับ2ตัวล่างฮานอยพิเศษพบกันใหม่คลิปหน้าครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็แวะเข้ามาทักทายในไลน์กลุ่มได้นะครับ @KTVCHANNEL KTV Channel ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ